เอาเบิ่งวิธีการแล่หัวหมูของเพิ่นนี่ เชฟคนเดิมคนเก่า เปลี่ยนใหม่แต่อาหาร
ต้องนอกสวัสดิ์เลยเนี่ยเขาก็นอกสวัสดิ์เนี่ย ต้องนอกสวัสดิ์
อืม
เนี่ยเราเขาตัวใหญ่ตีแล้วมีอาการ เออแค่ตีเข้าได้เนี่ยประเด็น ยังมาตั้งนี่ฝ่ายโดนตีเข้าร่วมร่วมร่วมอยู่ใส่ซื่อๆนี่เนี่ย หมดลำเลยเพราะไม่ว่าในตรงที่เดียวนี่
โอ้เนี่ยหลายเนาะ
อืม
เมนูอบ เบิ่งการแล่ของเพิ่นก่อน โอ้ซีนมัน
อบโอ่งอบโอ่งนะวันนี้อบโอ่ง
ตัวนี้ YouTube เด้อบ่บ่แม่นอันนั้นเด้
เขาใส่มาได้เข้มมา
เออเดี๋ยวจะไปเอามาให้ดอกบ่อึดดอกเข็มอะ เขาบ่ทันตื่น
ตัวพวกตัวอยู่ใส่เข้ม
ในกล่องไหนในกล่องไหน
ตัวเอาอยู่เนี่ย
อืม วิธีแล่อืม
เขาอู้เจ้าซื้อหนังไม่กรอบ เขา
ฮะ เออ โอ้
ตู้เขาเอาห้าห้าหนึ่งค่อยซื้อตัวละสามบาทได้สามพันอันนี้บาทละร้อย
อืม
ได้สามตัวเขาออกห้าห้าหนึ่ง สามพันเลยมันนี่
โอ้ยจริงมันบายๆซะก่อนแล้วก็ฮู้
ไปจะมูจ้าสิ
อืม
หมองเสียบแล้วมองรถบิน
เออ
สำคัญจะกินเนาะ
กินกับข้าวเที่ยง เพื่อสิได้กินเฮ็ดก็ซั่วสิได้กินมันบ่ได้ไวคือเฮาออมเด้ โอ้กิน หลายคักเลย
ซักผ้าอีกก็ตะอุด
นี่แหละ หัวหนึ่งก็บ่แพงดอก อยู่ อยู่ อยู่ทางนี้ สองร้อยกว่าบาท บัดเขาไปเฮ็ดขายเลย ไอ้บัดเขาไปย่างขายแล้วคนละเรื่องเลย
อืม
ขีดละหลายบาท อันนี้นะที่เขาไปเฮ็ดไอ้พวกที่ย่างคอหมูย่าง พวกหมูย่างอิหยังก็เอา เอาจากพวกนี้ล่ะ เอาจากนี่ล่ะเลยโลด เอาจากหัวมันนี่ล่ะโลด เขาเจ้าก็เอาไปแล่ไปหยัง เดี๋ยวสิให้เบิ่งวิธีการแล่อีกเทื่อหนึ่ง แล้วเชฟเขากำลังเฮ็ด กำลังเลาะอยู่ กำลังเลาะเอาซี้นทางในมันอยู่ ไผเลาะเป็นก็ได้หลายนะ ไผเลาะบ่เป็นก็ได้น้อย
ลิ้น
อืม เอาลิ้นเด้บาดนี้ ลิ้น ลิ้นมันก็ได้พร้อมเด้อยู่ในนี้ เขาสิเอาลิ้นมันออก แต่ลิ้นมันน่ะคันเขาเอาออกมาแล้วล่ะขายหกสิบเจ็ดสิบบาทพู้นเด้อ แต่ละลิ้น แล้วแต่ลิ้นน้อยลิ้นใหญ่
เวลาหยิบเอวกางเกงมันเข้า
แม่น เดี๋ยวต้องเบิ่ง ใกล้สิได้ลิ้นออกมาแล้ว
จะขยับ
อืม นี่วิธีขั้นตอนการเอาลิ้นออก คันย่างลิ้นขีดหนึ่งก็เป็นร้อยพู้นเด้
อืม ออกตายมันล่ะ
ยากอยู่เด้อ
โอ้ แม่นเซียนเนาะ
อืม นี่เราเฮ็ดกินเนาะ เราบ่แม่นเฮ็ดขายเดะนี่ครับ เฮ็ดกิน
เขามีวิธีถือหลักของเขาอยู่ที่เขาเอาออก ออกง่าย
เราก็ต้องเฮ็ดไปตามที่เราเฮ็ด เฮ็ดได้ เพราะว่าเราซื้อมาเฮ็ดกิน บ่ บ่ได้ บ่ได้ขาย
เอาละ มาแล้ว
อืม อืม ได้แล้ว นั่นมันก็สิได้เป็นลิ้นออกมาบาด น่ะ เห็นบ่ลิ้น
อ่า
อ่า ได้แล้วได้ลิ้น
เด็ด
แต่ลิ้นมัน
แล้วมันคุ้มเด้อ หัวหนึ่งมันได้ทั้งลิ้นทั้งหยัง ถ้าไปซื้อแต่หน้ากากมันบ่ได้ มันสองร้อยกว่าบาทพู้นเดะ
เออ
อันนี้เราซื้อมาถึงสองร้อยเนาะ
เออ
มันได้
ได้เบิด ได้หู ได้ลิ้น ได้ซี้น ได้
ชำแหละกระดูกออกก่อน
ได้ ไปละ อืม อันนี้เอากามมันออกเอาซี้นมันน่ะ เอาใส่
ต้มมันเป็นหัว
ต้มก็แซ่บเด้อใส่อันนี้ คือพ่อใหญ่บุญเลาเฮ็ดมื้อนั้นแซ่บอยู่
ต้ม
อืม เราสิเลาะเอาซี้นมัน เลาะแล้วได้หลายโลเติบอยู่เดะ รวมทั้งเบิด
ตัวนี้ สับต้มรสต้องเลาะแล้วเราเอาไป
อืม
ต้มตอนเปื่อยมันจึงเลาะง่าย
เออ ตอนเปื่อยพู้นจั่งเอา
เพราะมันดิน
นี่ลิ้นมัน เพิ่นเชฟกำลังสิทำความ ผ่าลิ้น โอ้ จะกินไหม ยังลืมโทรบอกลูกพี่ ลูกพี่เลามัก พู้นเนื้อแดงจึ่งก่ำ นี่คันเขาไปเฮ็ดบัด เขามาเฮ็ดได้บัดเขาไปย่างขายบ่ถูกเด้อนี่แพง นี่หัวมันนี่ก็ เราก็เอาไปต้ม ต้มจิ้มน้ำ ทำน้ำพริก อืม อ้าว อืม อืม
ห้อยใส่ใส่กัน
อืม เอาบาดนี้ หั่นทรงใด
เป็นสิดีกว่า
เดี๋ยวจำยาวก็ได้เนาะ ต่อไปบาดนี้เราก็สิเอาไปแขวน อืม
ประมาณนี้บ่
อืม เออ นั่นล่ะมันหดเข้ามันก็สิพอดีนั่นล่ะ
เอาไปล้างเที่ยนึง
เออ
ตัดครึ่งเด้
อืม ตอนใหญ่ใหญ่โลด คุ้มค่าถ่าน
หูมันหูมันเด้อเนี่ย
หูได้บ่า
แนวกินกันเฮ็ดสะอาดมันก็ เป็นตากินแซ่บบ่แซ่บเขาก็กิน เฮ็ดบ่สะอาดแล้วแซ่บปานใดเขาก็บ่กิน ล้างเทื่อหนึ่ง เชฟ เกม โอเค
โอเคจะล้างคราวนี้
ล้าง
ล้างปรุง ใส่ใส่เลยนี่
ล้างถังกัน
ล้างถังล้างก่อนล้างก่อน อืม อืม
ล้างล้างล้างแล้ว
ล้างใส่นี้ ล้างทำความสะอาด ขาวจนพวน นะ เปิดให้น้ำไหลแล้วก็ล้างดีๆ ไปปรุงเครื่อง เดี๋ยวถ้า ตัดตอนไปตอนปรุงเครื่องเลย
ถังซอสหอย
อืม มันต้องบ่เห็น
โอ้พัดลมมันเป่า
อืม
เครื่องเขาออกแต่พ่อใหญ่หันนี้แหม
อืม อืม
อืม มันก็ดีบัดนี้
ใส่ไป ใส่สูตรปรุง
ซีอิ๊วดำเล็กน้อยมันจึงเหลืองดี ซอสฝาเขียว เดี๋ยวไผมักเค็มมักจางเอาเด้อ หน่อยหนึ่ง
อืม คลุกเคล้าใช้มือเลยมันค่อยเนี่ย
ทิ้งไว้จักชั่วโมงหนึ่งบัดนี้ค่อยอบ
อืม
มันเข้าซี้นมัน
โอเค บาดนี้ก็เตรียมถ่านก่อน ก่อนสิมาอบ นี่แหละครับคือโอ่ง เขาเฮ็ดหัวหมูอบโอ่ง บ่แม่นอบทั้งหัวเด้ เอาแต่หั่นซะก่อน หั่นซะก่อน จักหน่อยเขาสิเอามา เอาหมูมาแขวน นี่แหละสูตรมัน
เขียนไว้นะฮะ
นี่เขาเอิ้น หมูอบโอ่งหัวหมูอบโอ่ง หลังจากเฮาหั่นเฮาหยังแล้วเฮาก็มา แขวนไว้จั่งซี้แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวมันสิสุกของมันแบบกรอบพอดีเลยแบบบ่ต้อง
ใส่ไฟหลายมันไหม้กันไหม
อันนี้ไว้ถ้าเอาน้ำมาจุ่มพอแล้วยกขึ้นมาจุ่ม
นี่ปิดฝา ปึ๊บ นี่ล่ะมันก็สิเป็นแนวนี้ล่ะ ใกล้สิสุกแล้ว นี่แหละหมูอบโอ่ง
ทาง
อืม นี่ล่ะเฮ็ดแล้วแล้วมันก็สิเป็นทรงนี้ล่ะ กรอบ บ่มีไหม้มีแต่กรอบ ใส่กับน้ำจิ้ม จิ้มแจ่ว
กรอบเกิน อื้อหือ
มีดบ่เข้าหรือกรอบเกิน
กรอบเกิน
อืมจนเป็นผุยแหวะ อืม โอเค
ไม่แน่
อันนี้ลิ้นมัน
ชิ้นเป็นอัน
มาเด้อกินข้าวเด้อฝากติดตามแหน่เด้อแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงจ้ะบรรยากาศนี่ไก่ขันเอิกๆอยู่นี่ อ๋อ เบิ่งมวยพวกนี้ อืม เดี๋ยวหลายหนึ่ง
กระดูกมัน
อิ่มเด้อเดี๋ยวเขาไปซื้อข้าวให้
เพิ่นมีผู้กินนำเฮาอยู่
อืม
อืม
เออ
เดิมเรียกมันเนาะ
นะเออ
มาเด้อมาเด้อแล้วแล้วบาดนี้
อ่ะอ่ะ
อืมใครจะไปซื้อ
ก็อุ่นเลย
บ่อนเด้ข้อยจะได้ไปก็ได้ดอก ไปเฮ็ด
เอาไปไง
อืม
มีกรอบแท้ให้คัน
หั่นหั่นหั่นเสพมือหั่นน่ะ อืม
กรอบมึงหยาบอ่ะ
ขอบหรือหยาบมันขอบมันต่อผ้าใหญ่บ่
อ่ะแป๊บนึงใจเย็นๆซื้อหน้าป้าซอยเหรอตะอู
ผ่านไง
เออ
หรือซื้อร้านตะแยบ
นี่เอา
ฮะซื้อร้านไหน
ที่ ก็ปากซอยนั่นล่ะข้างอันนั้นล่ะร้านตาแหยมสิได้พอค่ำบ่อืม
ทางห้องวะ
ให้น้อย
อื้อหือ
กรอบคักบ่ โอ้ย
พอแล้ว
ทำมาแล้ว เมื่อไหร่ไปหน่อย